Common Organisms in Gynecological Cytology โรคติดเชื้อที่พบบ่อยจากการตรวจเซลล์วิทยาทางนรีเวช โดยกลุ่มงานเซลล์วิทยา สถาบันพยาธิวิทยา กรมการแพทย์ Organism ที่พบบ่อยได้แก่ Trichomonas vaginalis Candida Bacterial vaginosis Actinomyces Herpes simplex virus Cytomegalovirus Trichomonas vaginalis เป็นเชื้อโปรโตซัวซึ่งมีรูปร่างกลมรีหรือลักษณะคล้ายลูกแพร์ ภายในเซลล์มีนิวเคลียสติดสีจาง ซึ่งมักจะอยู่ใกล้กับขอบเซลล์ด้านใดด้านหนึ่ง ในบางครั้งอาจพบ eosinophilic granule ขนาดเล็กหลายอันอยู่ภายในไซโตพลาซึม และอาจเห็นหรือไม่เห็นแฟลเจลลา แคนดิดา เชื้อราแคนดิดาสามารถพบในรูปของ budding yeast และหรือ pseudohyphae ซึ่งเกิดจากไซโตพลาซึมของยีสต์นั้นยื่นขยายออกมาต่อกัน ทำให้เห็นเป็นลักษณะเหมือนไฮฟี pseudohyphae ที่แทงผ่าน squamous epithelial cell จำนวนหลายเซลล์จะทำให้เกิดลักษณะเฉพาะที่เรียกว่า shish kebab ซึ่งพบได้ในสไลด์ชนิด liquid base ใน fungal yeast จะเห็นช่องว่างขนาดเล็กล้อมรอบตัวเชื้อรา Bacterial vaginosis ภายในช่องคลอดปกติจะมีเชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นหรือ normal flora มีรูปร่างเป็นแท่งบาซิลไล ส่วนแบคทีเรียชนิดก่อโรคบริเวณช่องคลอดจะมีลักษณะกลมเล็กแบบ coccobacilli หากมีจำนวนของ coccobacilli เพิ่มขึ้นมากอย่างผิดปกติมาแทนที่ lactobacilli จะทำให้เกิดภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียหรือ bacterial vaginosis Squamous epithelial cell ซึ่งถูกปกคลุมโดย coccobacilli จำนวนมาก เรียกว่า clue cell Actinomyces เป็นแบคทีเรียที่มีลักษณะเป็นเส้นสาย มักเห็นอยู่รวมกันเป็นก้อน รูปร่างคล้ายก้อนสำลี ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใส่อุปกรณ์คุมกำเนิดชนิด Intrauterine Contraceptive Device หรือ ไอ ยู ดี จะตรวจพบ Actinomyces มักจะพบ Acute Inflammatory Cell ร่วมด้วยในบริเวณใกล้กับเชื้อ Actinomyces Herpes simplex virus เซลล์ที่ติดเชื้อเฮอร์ปีส์จะมีลักษณะเฉพาะได้แก่ Multinucleation Nuclear molding และ Margination ของโครมาติน นิวเคลียสมีความมันวาวหรือเรียกว่า ground glass appearance และในบางเซลล์จะพบ intranuclear inclusion ไซโตเมกาโลไวรัส เซลล์ที่มักจะพบลักษณะของการติดเชื้อไซโตเมกาโลไวรัสมักจะเป็น endocervical glandular cell และอาจพบการติดเชื้อใน stromal cell ได้เช่นกัน เซลล์ที่ติดเชื้อจะมีขนาดใหญ่มาก นิวเคลียสขนาดใหญ่ มี intranuclear inclusion และมีช่องว่างล้อมรอบ ในบางรายอาจเห็น basophilic inclusion ขนาดเล็กอยู่ภายในไซโตพลาซึม